สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสาระฮิตอตออารีช่องที่พาคุณเจาะลึกเรื่องราวสะเทือนโลกผ่านนิยายสมมุติที่อิงจากความขัดแย้งจริง วันนี้เราจะพาไปสำรวจจินตนาการสุดเข้มข้นที่อาจกลายเป็นจริงได้ในวันใดวันหนึ่ง กับขีปนาวุธวันดับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เมื่ออิหร่านตัดสินใจใช้ขีปนาวุธล้ำยุค เปิดฉากโจมตีอิสราเอลอย่างที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน เตรียมใจให้มั่นเพราะสิ่งต่อไปนี้อาจสะเทือนถึงอนาคตของมนุษยชาติ ขีดขีดขีด ขีปนาวุธวันดับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นิยายการเมืองสงครามไซไฟความยาว หนึ่งร้อย บรรทัด ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็นครั้งที่สี่ ความขัดแย้งในตะวันออกกลางสั่นคลอนสมดุลพลังของโลก หลังการลอบสังหารนายพลคนสำคัญของอิหร่านในเขตเวสต์แบงก์ ความอดทนของเตหะรานสิ้นสุดลง ที่ฐานลับใต้ทะเลทรายลูตอขีปนาวุธรุ่นใหม่ ฟารุก ลบสิบเจ็ด ได้รับคำสั่งให้เข้าสู่ขั้นตอนเตรียมยิง ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสงครามวันเดียว ด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง สิบแปด มัคและสามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างบินกลางอากาศ ภายใต้ดินแดนภูเขาซากรอสนายพลฮูเซนมาซาดีจ้องจอเรดาร์ด้วยแววตาแข็งกร้าว ปล่อยสัญญาณหลอกทั่วอ่าวเปอร์เซีย และปล่อยฟารุกลูกแรกไปยังเทลอาวีฟเดี๋ยวนี้ เวลา สองนาฬิกาสิบสองนาทีของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมดาวเทียมของ เอ็น เอ ที โอ จับสัญญาณระเบิดเสียงความร้อนมหาศาล ลูกแรกของขีปนาวุธทะลุชั้นบรรยากาศก่อนจะหักมุมลงใส่ฐานควบคุมสื่อสารของกองทัพอิสราเอลทางตอนใต้ ระบบป้องกันไอออนโดมไม่สามารถตรวจจับได้ทันเพราะฟารุก ลบสิบเจ็ด ใช้สนามพลาสมาแบบบิดเบือนเรดาร์ทุกย่านความถี่ ประชาชนอิสราเอลตื่นขึ้นด้วยเสียงไซเรนกลางดึก ขณะที่เปลวไฟลูกแรกปะทุขึ้นในย่านการเงินกลางกรุงเทลอาวีฟ ลูกที่สองและสามพุ่งเข้าทำลายท่าอากาศยานเบนกูเรียน และศูนย์ควบคุมระบบอาวุธอัตโนมัติใต้ดิน ภายในเวลา เก้า นาทีแรกอิหร่านยิงขีปนาวุธไปแล้ว สิบสอง ลูกจากทั้งหมด สามสิบ ลูกในโครงการ คืนแห่งการล้างแค้น ทุกลูกติดตั้งหัวรบเชื้อกัมมันตรังสีระดับต่ำ ที่สามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร ชาวโลกเฝ้าดูข่าวสดผ่านทุกช่องทาง พร้อมคำถามเดียวกันทั่วโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สี่หรือไม่ สหรัฐอเมริกาเรียกระดมกำลังทันทีผ่านช่องทางฉุกเฉิน เอ็น เอ ที โอ ในขณะที่จีนออกแถลงการณ์กลางดึก ขอให้ทุกฝ่ายยุติการโจมตีทันที พร้อมเสนอตัวเป็นคนกลางเจรจา แต่อิหร่านไม่สนใจ ขีปนาวุธลูกที่ สิบเจ็ด ถูกปล่อยเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที เล็งตรงไปยังศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ดีโมนา แม้อิสราเอลพยายามยิงสกัดด้วยโดรนพิสัยกลางและอาวุธลำแสงเลเซอร์ แต่ฟารุกลบสิบเจ็ดกลับหายตัวไปกลางอากาศ มันใช้สนามพรางมิติที่อิหร่านได้รับจากโครงการลับที่เชื่อมโยงกับแหล่งเทคโนโลยีต่างดาวใต้ทะเลทรายตะวันตก ผลกระทบของระเบิดลูกนั้นไม่ได้ทำลายเพียงพื้นที่ แต่สร้างจุดไร้มวล ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าร้อย เมตรทุกสิ่งในพื้นที่นั้นหายไปเหมือนถูกกลบจากเวลา นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าหลุมมิติแรกในสนามรบจริง อิสราเอลตอบโต้ทันทีในเช้าวันนั้น ด้วยการยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ระยะกลาง เจริโคลบหก เข้าทำลายฐานยิงของอิหร่าน แต่ฐานนั้นกลับกลายเป็นโฮโลแกรมจำลอง ภาพลวงตาขนาดยักษ์ที่หลอกเรดาร์ทุกชนิด การโจมตีของอิสราเอลพลาดเป้า และถูกบันทึกว่าเป็นความล้มเหลวระดับชาติ ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ฟารุก ลูกสุดท้ายถูกปล่อย แต่มันไม่พุ่งลงมาแบบธรรมดา มันหยุดลอยอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงเยรูซาเล็ม และส่งสัญญาณเสียงคลื่นความถี่ต่ำ จากนั้นทั่วทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบ เสียงหายไปทุกคลื่นสื่อสารถูกดูดกลืน ประชาชนเริ่มหมดสติพร้อมกันทีละคน ก่อนจะมีข้อความปรากฏบนท้องฟ้าเป็นภาษาฮิบรูอาหรับอังกฤษและจีน มากกว่า นี่คือการเตือนไม่ใช่การทำลาย โลกไม่ควรเล่นกับไฟที่ตนไม่เข้าใจ ทันใดนั้นฟารุก ลูกสุดท้ายก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ขีดขีดขีด ปิดท้ายรายการ เรื่องราวในวันนี้แม้จะเป็นนิยายแต่ตั้งอยู่บนโครงความเป็นจริงที่น่าหวั่นใจ ขีปนาวุธอัจฉริยะเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและศรัทธาที่ขัดกันอาจนำมาซึ่งวันสิ้นโลก สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่กับสาระฮิตอตออารีในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสะเทือนใจจากหน้าประวัติศาสตร์และจินตนาการ